สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาไปตะลุยโจทย์ฟิสิกส์นะคะ เป็นในเรื่องการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะคะ ค่ะ ข้อที่1นะคะ1แดงวิ่งด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ไปทางทิศใต้อีก 1 วินาทีต่อมา วัดความเร็วได้ 4 เมตรต่อวินาที ในทาง ทิศทางเดิมนะคะ จงหาความเร่งของแดงในขณะที่ลดความเร็วลงนะคะ ค่ะ วิ่งด้วยความเร็วนะคะ ก็จะเป็น u นะคะ ความเร็วต้น อันนี้ก็จะเป็นเวลา วัดความเร็วได้ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วปลายนะคะ เขาบอกว่าจงหาความเร่ง ก็จะหา a นะคะ วิธีทำกำหนดให้ u เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที t เท่ากับ 1 วินาที v เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที a เท่ากับอะไรนะคะ ก็จะหาได้จากสูตร หา a ได้จากสูตร v เท่ากับ u บวก at ก็จะ สลับข้างของสูตรนะคะ เป็น a เท่ากับ u บวก v ส่วน t แทนค่านะคะ ก็จะได้ a เท่ากับ u เป็น 10 บวกกับ 4 หารด้วย 1 หารด้วย 1 เท่ากับ 14 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ก็จะตอบว่าข้ององูนะคะ 14 เมตรต่อวินาทีไปทางทิศเหนือ ข้อที่2นะคะ ชานนท์ขับรถด้วยความเร็ว 28 เมตรต่อวินาที เห็นฝูงวัวเดินข้ามถนนอยู่ข้างหน้าจึงเหยียบเบรกทำให้ความเร็วลดลงเหลือ 4 เมตรต่อวินาทีในเวลา 2 วินาที จงหาระยะทางในช่วงที่เบรก 2.5 วินาทีนะคะ เราก็จะมาหานะคะ ความเร็ว อันนี้ก็จะเป็น ความเร็วต้นนะคะ เป็น u อันนี้เป็น ความเร็วปลาย v หา เวลา อันนี้เป็น t นะคะ ค่ะ ก็จะหานะคะ วิธีทำหาระยะทางใน 2.5 วินาที หาระยะทางในเวลา 2.5 วินาทีนะคะ จากสูตร s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 at นะคะ แทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้ 28 บวก 4 ส่วน 2 ทั้งหมด คูณด้วย 2.5 นะคะ x ก็จะเท่ากับ 40 เมตรนะคะ ตอบข้ององูนะคะ ข้อนี้เป็น 40 เมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จะมาต่อข้อ 3 กันนะคะ วัตถุ 1 เคลื่อนที่ในแนวตรงด้วยความเร็ว 12 เมตรต่อวินาที แล้วมีความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ วินาทีละ 3 เมตรต่อวินาที จงหาความเร็วของวัตถุนี้เป็นกี่เมตรต่อวินาที เมื่อเวลาผ่านไป 4 วินาทีนะคะ โจทย์ก็จะถามหาความเร็วนะคะ ก็จะเป็นการข้อนี้ก็จะเป็นการคิดแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะคะ ก็คือมันก็จะเป็นใน 1 วินาที จะเพิ่มขึ้น 3 เมตรต่อวินาที แสดงว่าจาก 12 เมตรต่อวินาทีเนี่ยมีความเร็วเพิ่มขึ้นใน 4 วินาทีก็จะเพิ่มขึ้นจาก 12 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ 1 วินาทีก็จะเพิ่มมาเป็น 15 เมตรต่อวินาที ในวินาทีที่ 2 นะคะ ก็จะกลายเป็น 18 เมตรต่อวินาที ในนาทีที่ 3 วินาทีที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น 21 เมตรต่อวินาที ส่วนในวินาทีที่ 4 นะคะ ก็จะกลายเป็น 24 เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ ข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ รถยนต์ A และรถยนต์ B ออกจากสัญญาณไฟเดียวกันด้วยความเร่ง 3 และ 1.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองตามลำดับ จงหาว่าอีก 6 วินาที รถยนต์ A จะอยู่หน้ารถยนต์ B กี่เมตรนะคะ ข้อนี้นะคะก็จะ U เท่ากับ 0 นะคะ วิ่งด้วยความเร็ว 3 และ 8 อันนี้ก็จะเป็น A ความเร่งนะคะ นี่ก็จะเป็น A เหมือนกันค่ะ อีก 6 วินาทีจะเป็น T นะคะ เราก็จะหานะคะ วิธีทำกำหนดให้ U เท่ากับ 0 เมตรต่อวินาที A เราจะให้เป็น A ของ A นะคะ A ของรถยนต์ A นะคะ ก็จะเป็น 3 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้ก็จะเป็น A ของรถยนต์ B นะคะ ความเร่งของรถยนต์ B จะเป็น 1.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ส่วนเวลา t เท่ากับ 6 วินาทีนะคะ ก็จะเป็นเราก็จะหาจากสูตรนะคะ S เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลังสองนะคะ ก็จะหาความเร่งของรถยนต์ A นะคะจาก ความเร่งจากรถยนต์ A นะคะ จะได้ S เท่ากับ 0 คูณกับ 6 บวก1ส่วน2ก็จะเป็น 3 คูณกับ 6 ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็นนะคะ อันนี้ตัดกันเลยค่ะ เพราะว่า 0 คูณอะไรก็ได้ 0 นะคะ ก็จะตัด 2 กับ 6 นะคะ ก็จะได้เป็น 3 คูณ 18 ระยะทางของรถยนต์ A นะคะ ก็จะเท่ากับ 54 เมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ หา ความเร่ง ของรถยนต์ B นะคะ จะได้ S เท่ากับ 0 คูณกับ 6 บวก1ส่วน2อันนี้ก็จะเป็น 1.8 คูณกับ 6 ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ เราก็จะได้สูตรออกมาเป็น1ส่วน2คูณกับ อันนี้นะคะ ก็จะกลายมาเป็น เศษส่วนนะคะ เป็น9ส่วน5นั่นเองค่ะ ก็จะคูณกับ 36 นะคะ ยกกำลังได้ 36 นะคะ 2 ตัดกับ 36 ก็จะได้เหลือเป็น9ส่วน5คูณกับ 18 นะคะ ถ้าเป็นการคูณเศษส่วนนะคะ ก็จะเติม ส่วนเข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็น 165 หารด้วย 5 นะคะ ระยะทางของรถยนต์ B ก็จะได้32.4 เมตรนะคะ ก็จะนำระยะทางของรถยนต์ A กับ ระยะทางของรถยนต์ B มาลบกันนะคะ ก็จะได้ 54 ลบกับ 32.4 ก็จะกลายเป็น 26 เอ้ยไม่ใช่ 21.6 เมตรนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบกอไก่นะคะ 21.6 เมตรนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง ด้วยความเร่งคงที่พบว่าในวินาทีที่ 6 และวินาทีที่ 10 เคลื่อนที่ได้ระยะทาง 23 เมตร และ 30 เมตรตามลำดับ วัตถุนี้มีความเร่ง กี่เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ ข้อนี้ก็จะถามหาความเร่งนะคะ วิธีทำ เราก็จะกำหนดให้ t เท่ากับ 6s นะคะ S ใน วินาทีที่ 6 จะเท่ากับ 23 เมตรนะคะ t เท่ากับ 10 วินาที S ในวิธีที่ 10 นะคะ ก็จะเป็น 31 เมตร อันนี้ เป็น 31 เมตรนะคะ พอดีว่าพิมพ์ตกไปนิดนึงนะคะ ก็จะกลายเป็น ต้องการ หา A หรือความเร่งนะคะ จากสูตร ST เท่ากับ U บวก A ส่วน 2 คูณด้วย 2T ลบ 1 นะคะ เราก็จะแทนค่านะคะ เราหา วินาทีที่ 6 ก่อนนะคะ จะเท่ากับ 23 เท่ากับ u บวก a ส่วน 2 อันนี้ก็จะเป็น 2 คูณกับ 6 ลบ 1 ก็จะได้เป็น 23u บวก 2 คูณ 6 ก็ได้เป็น 12 ลบไป 11 เป็น 11a ส่วน 2 นะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นพจน์ที่ 1 นะคะ พจน์ที่ 1 ต่อไปเราก็จะหา t เท่ากับ 10 นะคะ ก็จะได้เป็น 31 เท่ากับ u บวก a ส่วน 2 2 คูณด้วย 10 ลบ 1 ก็จะกลายเป็น 31 u บวก อันนี้ก็จะ 2 คูณ 10 เป็น 20 ลบ 1 เหลือ 19 นะคะ เป็น 19a ส่วนด้วย 2 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น พจน์ที่ 2 นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะนำ พจน์ที่ 2 ลบพจน์ที่ 1 นะคะ จะได้ อันนี้ 31 ตัดกับ 23 ก็จะเหลือเป็น 8 เท่ากับ อันนี้ก็จะตัดกัน ไม่มีตัว u แล้วนะคะ ต่อไป 19 ตัดกับ 11 นะคะ ก็จะกลายเป็น 8a ส่วน 2 นั่นเองค่ะ ก็จะตัด 2 และ 8 นะคะ อันนี้ก็จะเหลือ 4 จะกลายเป็น 8 เท่ากับ 4a นะคะ ก็จะสลับนะคะ ก็จะกลายเป็น a เท่ากับ 8 ส่วน 4 ตัดเหลือก็จะเหลือ 2 นะคะ A จะเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ข้อนี้ก็จะตอบข้อขอควายนะคะ ก็จะเป็น 2 ค่ะ ข้อนี้ค่ะ
ค่ะมาต่อที่ข้อ 6 กันเลยนะคะ มะม่วงลูกหนึ่งตกจากต้นที่อยู่สูงจากพื้น 4.9 เมตร อยากทราบว่าลูกมะม่วงอยู่ในอากาศนานกี่วินาที เมื่อ g เท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ จากโจทย์มะม่วงตกจากต้น ก็คือ u ความเร็วต้นนะคะ จะเท่ากับ 0 สูงจากพื้น 4.9 เมตร ก็คือ s จะเท่ากับ 4.9 เมตรนะคะ อยากทราบว่าลูกมะม่วงอยู่ในอากาศนานกี่วินาทีถามหา t นะคะ กี่วินาที เมื่อ g เท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ ค่ะ จะใช้สูตร s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt กำลังสองนะคะ จากนั้นแทนค่าค่ะ s จะเท่ากับ 4.9 นะคะ u เท่ากับ 0 ค่ะ g เท่ากับ 9.8 t กำลังสอง 0คูณกับ t ก็จะได้ 0 นะคะ บวก 2 ตัดกับ 9.8 นะคะ ก็จะเหลือ 4.9 ค่ะ t กำลังสองเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนำ 4.9 นะคะ ย้ายมาหารกับ 4.9 ก็จะเหลือ t กำลังสอง ก็หารกันก็เหลือ 1 นะคะ t กำลังสอง t เดียวนะคะ ก็เหลือ 1 เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ มะม่วงอยู่ในอากาศนาน 1 วินาทีนะคะ ข้อ 7 นะคะ ชายคนหนึ่งโยนวัตถุขึ้นตรงๆ ในแนวดิ่งด้วยความเร็ว 15 เมตรต่อวินาที ค่ะกำหนดให้ g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปกี่วินาทีวัตถุจึงตกกลับมาถึงตำแหน่งที่โยน ค่ะจากโจทย์ชายโยนวัตถุขึ้นตรงๆในแนวดิ่งด้วยความเร็ว 15 เมตรต่อวินาทีนะคะ ก็จะเท่ากับ u ความเร็วต้นเท่ากับ 15 เมตรต่อวินาทีนะคะกำหนดให้ g เท่ากับ 10 นะคะ แต่ว่า g มีค่าสวนทางกับ u นะคะ จะเป็นลบ 10 นะคะ เขาถามหาเวลาผ่านไปกี่วินาทีนะคะ ถามหา t วัตถุจึงตกกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะคะ ใช้สูตร v เท่ากับ u บวก g t นะคะ v ก็คือ 15 นะคะ ความเร็วปลายเมื่อตกลงมากับที่ตำแหน่งเดิมนะคะ แต่ว่ามีค่าเป็นลบนะคะ ส่วน u ก็เท่ากับ 15 ค่ะ g เท่ากับลบ 10 คูณอยู่กับ t นะคะ ค่ะย้ายข้างนะคะ จะเท่ากับ 10 t เท่ากับ 15 บวก จากลบก็ย้ายมาเป็นบวกนะคะ 10t เท่ากับ 30 ค่ะ ย้าย 10 มาหารกับ 30 นะคะ t ก็จะเท่ากับ 30 ส่วนด้วย 10 ค่ะ หารกันก็เหลือ 3 นะคะ ข้อนี้ตอบ 3 วินาทีค่ะ ข้อ 8 นะคะ ยิงวัตถุขึ้นตรงๆในแนวดิ่งจากหน้าผาแห่งหนึ่ง ด้วยความเร็ว 40 เมตรต่อวินาที ปรากฏว่าวัตถุนั้นตกถึงตีนหน้าผาเมื่อเวลาผ่านไป 12 วินาที กำหนดให้ g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ จากโจทย์ ยิงวัตถุขึ้นตรงๆ ในแนวดิ่งจากหน้าผาแห่งหนึ่งด้วยความเร็ว 40 เมตรต่อวินาทีนะคะ ก็คือ u เท่ากับ 40 เมตรต่อวินาทีค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป 12 วินาที t เท่ากับ 12 วินาทีนะคะ ปรากฏว่าวัตถุนั้นตกถึงตีนหน้าผานะคะ ถามหา s นะคะ s ระยะทางที่วัตถุที่ยิงขึ้นไป จนตกกลับมาที่ตีนหน้าผานะคะ จะมีระยะทางเท่าใด ส่วน g จะเท่ากับ 10 ค่ะ ซึ่ง g มีค่าสวนทางกับ u จะเป็นลบ 10 นะคะ จะใช้ในสูตร s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt กำลังสองค่ะ แทนค่าเลยนะคะ s เท่ากับ u เท่ากับ 40 นะคะ t เท่ากับ 12 บวก1ส่วน2 g เท่ากับลบ 10 นะคะ t เท่ากับ 12 ยกกำลังสองนะคะ และ 40 คูณกับ 12 จะได้ 480 2 ตัดกับ 10 นะคะ ก็จะเหลือลบ 5 ค่ะ 12 ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเป็น 144 ค่ะ ต่อมา 480 ลบ 5 คูณกับ 144 นะคะ ก็จะเป็นลบ 720 ค่ะ s เท่ากับ ลบกันนะคะ เหลือ 240 ค่ะ หรือเท่ากับ 240 เมตรนะคะ ข้อนี้ตอบวัตถุตกถึงตีนหน้าผาระยะทาง 240 เมตรค่ะ ข้อ 9 นะคะ ขณะที่ลูกบอลกำลังลอยตัวขึ้นด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที คนในลูกบอลลูนก็ปล่อยวัตถุลงมา ให้หาว่าเมื่อเวลาผ่านไป 3 วินาที วัตถุจะอยู่ต่ำกว่าลูกบอลลูนอยู่เท่าใดนะคะ จากโจทย์เลย คนในลูกบอลลูนนะคะ ปล่อยวัตถุลงมานะคะ u ก็จะเท่ากับ 0 เมื่อเวลาผ่านไป 3 วินาทีนะคะ t เท่ากับ 3 วิค่ะ วัตถุจะอยู่ต่ำกว่าลูกบอลลูนเท่าใดนะคะ s จะเท่ากับเท่าใดค่ะ ในที่นี้ค่า g นะคะ เราก็จะแทนไปเลยค่ะ 10 เพื่อความง่ายต่อการคำนวณนะคะ ใช้สูตร s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt กำลังสองค่ะ แทนค่านะคะ s เท่ากับ u มีค่าเป็น 0 ค่ะ ส่วน t เท่ากับ 3 นะคะ บวก1ส่วน2 g เท่ากับ 10 ค่ะ t เท่ากับ 3 ค่ะ 3กำลังสอง s เท่ากับ 0คูณกับ 3 ก็จะได้ 0 นะคะ 2 ตัดกับ 10 ก็เหลือ 5 ค่ะ 3กำลังสองเป็น 9 ค่ะ คูณกันนะคะ 5 คูณกับ 9 นะคะ ก็จะเป็น 45 ค่ะ s ก็เท่ากับ 45 เมตรนะคะ วัตถุนี้จะอยู่ต่ำกว่าลูกบอลลูนอยู่ 45 เมตรนะคะ ข้อ 10 นะคะ ปล่อยวัตถุให้ตกลงมาในแนวดิ่ง เมื่อเวลาผ่านไป 4 วินาที วัตถุมีความเร่งเท่าใดนะคะ ซึ่งปล่อยวัตถุให้ตกลงมาในแนวดิ่งนะคะ เมื่อปล่อย u ก็คือความเร็วต้นจะเท่ากับ 0 นะคะ ส่วนผ่านไปเวลา 4 วินาที วัตถุมีความเร่งเท่าใด ความเร่งก็คือค่า g นะคะ ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง ซึ่งมีค่าประมาณอยู่ที่ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ ค่ะสำหรับโจทย์ฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็ติดตามชมกันในคลิปต่อไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ